ตัวอย่างที่สิบห้าต่อเลยนะลูก ผลการสอบของนักเรียนหกสิบคนปรากฏได้ดังตาราง ตารางนี้เรียงจากน้อยไปหามากหรือยัง เรียงแล้วนะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อ พอเรียงแล้วทำไง ความถี่สะสมนะจ๊ะ อ่ะ สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกสิบได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกนี่ได้สามสิบแปด สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด และหกสิบ โอเค คราวนี้สุริสาสอบได้ หกสิบสี่จุดห้า คะแนน หกสิบสี่จุดห้า นะ เขาตรงกับเปอร์เซ็นต์ไทล์เท่าไหร่ ด้วยความที่ หกสิบสี่จุดห้า มันยังไม่ถึง หกสิบห้า นะคะ งั้นครูจะใช้ชั้นนี้เป็นหลักละกัน เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ ถามว่าจะใช้อีกชั้นหนึ่งได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าครูจะใช้ชั้นนี้นะคะ โอเค หกสิบสี่จุดห้า สุริสาได้ หกสิบสี่จุดห้า แทนค่าในสูตรนะคะ เท่ากับขอบล่างของชั้นสีเหลืองที่ครูไฮไลท์ไว้ก็คือเท่าไหร่ ขอบล่างคือ ห้าสิบสี่จุดห้า บวกด้วยตำแหน่ง ตำแหน่งคือ R คือสิ่งที่เราต้องการ N ทั้งหมดคือ หกสิบ เปอร์เซนไทล์ก็คือส่วนด้วย หนึ่งร้อย ลบความถี่สะสมชั้นก่อนหน้า ความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าคือ สามสิบแปด เนาะ ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเองคือ สิบ แล้วคูณกับความกว้างภาคชั้นได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ สิบ เหมือนกัน โอเค ง่ายเลย ตัดอะไรก่อนเลย สิบ ตัดสิบก่อน ถูกไหม ศูนย์ ตัดศูนย์ โอเค ต่อ ย้ายข้างสมการค่ะ ลบกันได้เป็น สิบ ดังนั้น สิบ ก็จะเหลือ หก ส่วน สิบ R ลบ สามสิบแปด ย้าย สามสิบแปด ไปค่ะ ได้เป็น สี่สิบแปด เท่ากับ หก ส่วน สิบ R R เดียวเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน หก คูณ สิบ คูณไขว้นะคะ อ่ะ สี่สิบแปด ตัดได้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ แปด ถูกไหม ดังนั้น R ของเราเท่ากับ แปดสิบ จะได้ว่า เปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบ มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่จุดห้า หรือ หกสิบสี่จุดห้า ตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบ นั่นเองค่ะ เนาะ ทำแบบนี้บ่อยๆ เราจะได้จำได้นะว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ มาดูตัวอย่างที่ สิบหก กันค่ะ ทำเหมือนเดิมอีกแล้ว เก่งสอบได้ เจ็ดสิบห้า คะแนนอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไทล์เท่าไหร่ โอเค ข้อมูลเรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้ว ทำไงต่อ หาความถี่สะสม อย่าลืมเลยนะลูก เดี๋ยวหนูลืมนะคะ หาความถี่สะสม โอเค เริ่มเลย สี่ สี่บวกสิบ เป็น สิบสี่ สิบสี่บวกห้าสิบ เป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวก ยี่สิบห้าเป็นแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าบวกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อย แสดงว่ามีคนหนึ่งร้อยคน เก่งสอบได้เจ็ดสิบห้าคะแนน เจ็ดสิบห้าคะแนนชั้นไหนคะ ชั้นหกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า โอเค ชั้นที่สี่นะคะ จะได้ว่า เจ็ดสิบห้า เท่ากับขอบล่างคือ ห้าสิบเก้าจุดห้า บวกด้วยตำแหน่งก็คือ R คูณ คนทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ลบความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าคือ หกสิบสี่ ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเองคือ ยี่สิบห้า คูณ i i คือเท่าไหร่เอ่ย i คือ ยี่สิบ ตัดอะไรก่อนอย่างแรกเลยคะ อย่างแรกให้หนูตัด หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย ก่อน ถูกไหม จะได้เลขมันจะได้ง่ายๆขึ้นนะคะ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย ตัดอะไรอีก ตัด ยี่สิบ สี่ นี่เป็น ห้า โอเค ตัดแค่นี้พอ เราย้ายข้างสมการค่ะ เจ็ดสิบห้า ลบกับ ห้าสิบเก้าจุดห้า ได้เป็น สิบห้าจุดห้า เท่ากับ R ลบ หกสิบสี่ ส่วน ห้า คูณ สี่ เสร็จแล้วทำไงต่อลูก คูณไขว้นะคะ ก็จะกลายเป็น สิบห้าจุดห้า คูณกับ ห้า ส่วน สี่ เท่ากับ R ลบ หกสิบสี่ คิดเลขออกมาฝั่งซ้ายครูได้เป็น สิบเก้าจุดสามเจ็ดห้า เท่ากับ R ลบ หกสิบสี่ เอา หกสิบสี่ ไปทำอะไรต่อ หกสิบสี่ ไปบวกนะคะ ดังนั้นแสดงว่าค่า R เท่ากับ แปดสิบสามจุดสามเจ็ดห้า เก่งสอบได้คะแนน เจ็ดสิบห้า คะแนน อยู่ในเปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบสามจุดสามเจ็ดห้า นั่นเองจ้า เห็นไหม ใช้สูตรเดิมหาไปเรื่อยๆ มันถามอะไรไม่ได้เยอะหรอกค่ะลูก มาดูตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ค่ะ จากตารางดังนี้มีเด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โอเค เรียงจากน้อยไปหามากแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ หาได้ต่อ หาความถี่สะสมเนาะ ความถี่สะสมก็เป็น แปด สิบแปด สามสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้า และ ร้อยห้าสิบ ขอแก้ไขโจทย์นะ ข้อแรกยังถูกอยู่ จงหาคะแนนต่ำสุดของคนที่ได้สูงสุด โอเค หาได้ ต่อมาจงหาคะแนนสูงสุดของคนที่ได้คะแนนสูงสุด แก้ไขสูงสุดตรงนี้เป็นต่ำสุด สูงสุดของคะแนนของกลุ่มที่นักเรียนที่ได้ต่ำสุด คือ อ่ะ ขอแก้ไขโจทย์นะคะ แบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยแล้วกัน ฝั่งข้อหนึ่งกับฝั่งข้อสอง จากการหาคะแนนต่ำสุดของนักเรียนกลุ่มนักเรียนสูงสุด โดยกลุ่มนักเรียนกลุ่มเนี้ยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชั้น ความหมายของข้อหนึ่งคือการหาเปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบ จาก หนึ่งร้อย ของคนที่เก่งที่สุด แสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยครูต้องการหาเปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบ นั่นแหละ ดังนั้นข้อสอง สูงสุดของกลุ่มที่ต่ำสุดโดยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาจาก คือถ้ามี หนึ่งร้อย คนนะครูต้องการคนที่สอบได้จากบ๊วยมาได้คนที่สิบอะค่ะ ไม่ใช่คนที่บ๊วยนะ คือในกลุ่มนั้นน่ะ ก็คือเอาคนที่ได้คนที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบ ฉะนั้นข้อนี้ก็คือการหาเปอร์เซนไทล์ที่สิบนั่นเอง โอเคนะคะ ตีวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ดูว่าเขาต้องการอะไรด้วย เขาอาจจะไม่ได้ถามตรงๆว่าเขาต้องการเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่ ควอไทล์ที่เท่าไหร่ แต่เขาอาจจะมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ดังนั้นพยายามวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะคะ อ่ะ มาดูกัน ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะ จงหาหาเปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ ก็ต้องหาตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์แปดสิบ ก่อน ได้เป็น แปดสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ด้วยความเป็นเปอร์เซ็นไทล์เนาะ ศูนย์ตัดศูนย์ ได้อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ แปด คูณกับ สิบห้า อืม หนึ่งร้อยยี่สิบ ตำแหน่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ชั้นไหนจ๊ะ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า โอเค เราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว หาต่อได้เลยค่ะ ดังนั้น เปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ เท่ากับขอบล่างคือ หกสิบเก้าจุดห้า บวกด้วยตำแหน่งคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วยกี่เท่าไหร่คะ ความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าคือ เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเองคือ ห้าสิบ คูณด้วยความกว้างก็คือ สิบ อ่ะ ลองคำนวณซิว่าได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า บวก สี่สิบห้า ส่วนห้า นะคะ ก็คือส่วน ก็คือเป็น เก้า ใช่ไหม ก็จะเป็น หกสิบเก้าจุดห้า บวก เก้า ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบแปดจุดห้า นั่นเอง แสดงว่าคะแนนต่ำสุดของเด็กที่เก่งที่สุดก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า โดยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชั้นนะคะ <coughs> มาดูข้อสองต่อเลย ข้อสองครูต้องการหาเปอร์เซนไทล์ที่สิบถูกไหม มันก็คือตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่สิบเท่ากับ สิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เอาศูนย์ตัดศูนย์ ก็คือตำแหน่งที่สิบห้า ตำแหน่งสิบห้าคือชั้นไหนจ๊ะ ชั้นที่สองนั่นเอง โอเค หาเลยค่ะ เปอร์เซนไทล์ที่สิบ เท่ากับ สามสิบเก้าจุดห้า บวกด้วยตำแหน่งคือ สิบห้า ลบด้วยความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าคือ แปด ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเองคูณตัดสิบ นั้นเราก็จะได้เป็น สามสิบเก้าจุดห้า บวก เจ็ด ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบเก้าจุดห้า บวก เจ็ด ตอบ สี่สิบหกจุดห้า เป็นคะแนนสูงสุดของกลุ่มที่ต่ำที่สุดนะคะ วิเคราะห์โจทย์ให้ถูกเท่านั้นเอง โจทย์วิธีการทำไม่ได้ยากนะคะ ดังนั้นพยายามวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะ อุ๊ย ตัวอย่างที่สิบแปด ตัวอย่างที่สิบแปด อันนี้เป็นแบบเดิมเนาะ เป็นแบบไม่ได้แจกแจงเป็นอันตภาคชั้น ดังนั้นจะใช้ n บวกหนึ่ง หรือว่าใช้ n นะคะ ใช้ n บวกหนึ่ง เก่งมากค่ะ แล้วเราต้องหาอะไรต่อ หาความถี่สะสมไหม หาความถี่สะสมด้วยนะคะ ดังนั้น f เราก็จะเป็น สอง ห้า สิบ สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ หาความถี่สะสมด้วย อ่ะ ย้อนกลับมา back to the basic กลับมาที่เดิมนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งค่ะ หาตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่ง ได้เป็น หนึ่ง คูณ n บวกหนึ่ง อันนี้ต้องใช้ n บวกหนึ่ง เนาะ เพราะมันไม่ได้เป็นอันตภาคชั้นแบบเป็นช่วงๆนะคะ งั้นมันก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ ตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ คือตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ห้าจุดสองห้า ตำแหน่งที่ ห้าจุดสองห้า มันอยู่ระหว่างเลขนี้ มันเกิน ห้า แหละ แต่มันไม่ถึงตำแหน่งที่หก ซึ่งตำแหน่งที่หก มันคือ สิบสาม ตำแหน่งที่ห้า คือ สิบสอง มันอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างเลข สิบสอง กับเลข สิบสาม โอเคนะ มันคืออยู่ระหว่างกลาง ระหว่างตำแหน่งที่ห้า กับตำแหน่งที่หก เพราะนั้นเราก็จะใช้วิธีการเดิมนะคะ งั้นควอไทล์ที่หนึ่ง เท่ากับ ควอไทล์ที่หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ ควอไทล์ที่หนึ่ง เท่ากับ อ่ะ เอาทศนิยมมาคิด ศูนย์จุดสองห้า คูณผลต่าง สิบสอง กับ สิบสาม คูณ หนึ่ง บวกด้วยตัวที่น้อยกว่าคือ สิบสอง โอเคนะ นั้นจะได้เป็น สิบสองจุดสองห้า ค่ะ ทันไหม มันอยู่ระหว่างเลข สิบสอง กับเลข สิบสาม คือตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่ห้ามันคือเลข สิบสอง แหละ แต่ตำแหน่งที่หกมันคือเลข สิบสาม แต่ครูอะได้คะแนนตำ ได้คะแนน ได้ ได้ตำแหน่งมันอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ถูกไหม มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง สิบสอง กับ สิบสาม พอดี นั่นก็ต้องมาคำนวณหาเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอันเก่าที่เราเรียนไปแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะ กลับมาฟื้นฟูก่อน อ่ะ มา ข้อสองค่ะ หาตำแหน่งของเดไซน์หก ก็จะเป็น หก คูณกับ n บวกหนึ่ง คือ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบ นะคะ เดไซน์หก ตำแหน่งของเราคือเท่าไหร่ สิบสองจุดหก สิบสองจุดหก ก็แสดงว่าอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ สิบสอง กับตำแหน่งที่ สิบสาม ถูกไหม สิบสองจุดหก แสดงว่าตำแหน่งที่ สิบสอง เนี่ยคือ สิบสี่ ตำแหน่งที่ สิบสาม คือ สิบห้า ผลต่างกันระหว่างกัน ดังนั้น เดไซน์หก ก็จะเท่ากับ อ่ะ เอามาคิดนะ ศูนย์จุดหก นะคะ คูณ หนึ่ง ผลต่างนะ บวกด้วยตัวตำแหน่งที่ สิบสอง ก็คือ สิบสี่ คำตอบก็จะเป็น สิบสี่จุดหก นะคะ ต่อเลยนะ มาอันสุดท้ายค่ะ ข้อสามค่ะ ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ ค่ะ ก็เท่ากับ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหม ศูนย์ตัดศูนย์ ได้เป็น สิบจุดห้า ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า เป็นอะไรคะ อ่ะ อยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ระหว่างเลข สิบสาม กับเลข สิบสี่ ถูกไหม เกินไปแต่ว่ายังไม่เข้า ยัง ยังไม่ถึง สิบเอ็ด ถูกไหมคะ ก็แสดงว่าอยู่ระหว่าง สิบสาม กับ สิบสี่ ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ เปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณผลต่างบวกด้วยตำแหน่งที่ สิบ คือ สิบสาม ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบสามจุดห้า นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า นะคะ เป็นแบบอันตภาคชั้นละ แสดงว่าต้องใช้ n อะไรเอ่ย n เฉยๆหรือ n บวกหนึ่ง n เฉยๆ เขาเป็นอันตภาคชั้นที่เป็นช่วงๆแล้วนะคะ หาอะไรก่อน เรียงจากน้อยไปมากหรือยัง เรียงแล้ว อ่ะ โอเค เราก็มาหาความถี่สะสมนะคะ ความถี่สะสม อ่ะ F เป็น สอง ห้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ โอเค อันดับแรกค่ะ หาอะไรก่อน หาตำแหน่งของควอไทล์ที่สองก่อนนะคะ ได้เป็น สอง คูณ n คือ ยี่สิบ ส่วน สี่ ตัดกัน คือตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่สิบใช้ชั้นไหนเอ่ย ชั้นที่สามเนาะ สิบถึงสิบสี่ ใช้ช่วงนี้นะคะ อันนั้นก็จะได้ว่าควอไทล์ที่สองเท่ากับขอบล่างคือ เก้าจุดห้า บวกด้วยตำแหน่ง ลบด้วยความถี่สะสมชั้นก่อนหน้า ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเอง คูณความกว้าง โอเค คิดเลขซิ ยี่สิบห้าส่วนหก เก้าจุดห้า บวก ยี่สิบห้าส่วนหก ก็คือได้เป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะคะ คำตอบก็จะเป็น สิบสามจุดหกเจ็ด นั่นเอง ได้เนาะ ต่อมานะคะ ตำแหน่งของเดไซน์ที่แปดบ้างค่ะ ได้เป็น แปดคูณยี่สิบ เดไซน์ส่วนสิบนะ ก็คือตำแหน่งที่สิบหก ตำแหน่งที่สิบหก คือชั้นที่เท่าไหร่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ถูกไหม เพราะมันเกินสิบห้าไปแล้วนะคะ มัน มันเกินสิบห้าไป โอเค ได้เป็น เดไซน์ที่แปด เท่ากับขอบล่างก็คือ สิบเก้าจุดห้า บวกตำแหน่งคือ สิบหก ลบความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเอง คูณความกว้างนะคะ ได้เป็น สิบเก้าจุดห้า บวก หนึ่งจุดสองห้า คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบจุดเจ็ดห้า นั่นเองจ้า ได้เนาะ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบ บ้าง เอ๊ะ ถามเหมือนเดิมเลย ถามมันข้อไหนนะ คุ้นๆ เอ๊ะ มันอันเดียวกันปะเนี่ย ขอดูก่อน แปดสิบ อ่า ไม่คนละอัน ดูนะคะ ข้อนี้เรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้ว เรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องหาอะไรต่อ ความถี่สะสมเนาะ โอเคค่ะ ได้เป็น F ใหญ่เท่ากับ หนึ่ง บวกนี่เป็น ห้า สิบห้า สามสิบเจ็ด แปดสิบสอง ร้อยสิบสอง ร้อยยี่สิบ โอเค ครบ คะแนนต่ำสุดของคนที่สูงสุด แสดงว่าเป็นหาเปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ ถูกไหม คะแนนสูงสุดจากกลุ่มที่ต่ำสุดคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าหาเปอร์เซ็นไทล์ที่ สิบสี่ นั่นเองค่ะ นี่ตีโจทย์ง่ายๆเลย ดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ จะเท่ากับ แปดสิบ คูณ n อันนี้เป็นช่วงแล้วนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ตัดศูนย์ตัดศูนย์ แปด คูณกับ สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบหก ตำแหน่งที่ เก้าสิบหก ก็คืออยู่ในช่วงของ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า เนาะ ก็จะใช้เป็น P แปดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ใช้ช่วงนี้นะคะ ใช้ช่วงนี้นะ อุ๊ย อ่ะ บวกด้วย ตำแหน่งลบความถี่สะสมชั้นก่อนหน้า ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเอง คูณความกว้างคือ สิบ ก็จะเป็น สิบสี่ ส่วนสาม เจ็ดสิบเก้าจุดห้า บวก สี่จุดหกเจ็ด อันนี้ไม่ได้ สี่จุดหกเจ็ด นะคะ คำตอบก็จะเป็น แปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ค่ะ เป็นค่าคะแนนต่ำสุดของกลุ่มคนที่ได้คะแนนสูงสุด อ่ะ มาต่อกันเลย หาตำแหน่งของอะไร หาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ สิบสี่ นะคะ จะได้เป็น สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย อ่ะ ตัดกัน สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือตำแหน่งที่ สิบหกจุดแปด สิบหกจุดแปด คือชั้นไหน เกิน สิบห้า หรือยัง เกิน สิบห้า แล้ว ถูกไหม เราก็จะใช้ชั้น เกิน สิบห้า ก็ใช้ชั้นนี้ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า เพราะมันเกิน สิบห้า แล้วนะคะ เราก็จะได้ว่า P สิบสี่ เท่ากับ ขอบล่างคือ ห้าสิบเก้าจุดห้า บวกกับตำแหน่ง สิบหกจุดแปด ลบด้วยความถี่สะสมชั้นก่อนหน้า ส่วนด้วยความถี่ของชั้นตัวเองคือ ยี่สิบสอง คูณความกว้างคือ สิบ ได้เป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ ส่วน ยี่สิบสอง คูณ สิบ จะได้ว่า P สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ สิบสี่ เนี่ย เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดแปดสอง คำตอบก็จะเป็น หกสิบจุดสามสอง นั่นเองค่ะ ได้เนาะ คิดเลข อันนี้คืออยู่ที่ว่าคิดเลขยังไงให้ตรงแล้วนะลูก วิธีการอาจจะทำได้แต่อยู่ที่กระบวนการคิดเลขแล้วว่า เอ๊ะ ส่วนเลขจะถูกหรือเปล่า เอาควรทำอะไรก่อนดีนะคะ อ่ะ มาดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายของ ในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด ละกันค่ะ มีเกรดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกรดสาม ยี่สิบ เกรดสอง ห้าสิบ เกรดหนึ่ง สิบห้า เกรดศูนย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค แสดงว่าอันเนี้ยถ้าเกิดครูเรียงจากน้อยไปมาก ครูจะเรียงจากศูนย์ขึ้นมาถึงสี่ก่อน เป็นข้อมูลนะคะ โดยที่จำนวนนะครูจะใช้วิธีการหา อ่ะ ความ ความ อ่ะ ความถี่สะสม อันนี้ก็จะเป็นห้า ยี่สิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ และหนึ่งร้อย อันนี้เป็นความถี่สะสมโดยเรียงจากน้อยไปมาก ต่อมามดสอบได้เปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบ จากหนึ่งร้อยคนมดได้เปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบ แสดงว่ามดจะได้อยู่ประมาณเกรดเท่าไหร่ อ่ะ เราดูนะ มดมีโอกาสได้เกรดศูนย์ไหม เปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบ นั่นหมายความว่าจากหนึ่งร้อยคนมีคนได้คะแนนน้อยกว่ามดอ่ะหกสิบคน เทียบกันเหมือนกัน อันนี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นไทล์ได้เลยนะคะ แสดงว่าหกสิบจะอยู่ที่ตรงตำแหน่งที่เกรดสอง มดก็จะได้เกรดเป็นเกรดสองนั่นเองค่ะ โอเคนะ ต่อมา เดไซน์ เดไซน์ก็คือส่วนสิบถูกไหม จากส่วนร้อยเราต้องการทำให้เป็นส่วนสิบ เราก็ทำไงแค่นั้นลูก ตัดศูนย์ถูกปะ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ก็คือเอาสิบมาหารออกทั้งหมด ดังนั้น เดไซน์ที่แปด ก็คือตำแหน่งที่อยู่ที่แปด แปดอยู่ที่ไหน ก็คือถ้าหรือไม่ถ้าเกิดต้องการทำให้เป็นส่วนร้อยอ่ะ หนูก็แค่คูณสิบ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบนั่นเอง เปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบ ก็คือถึงตรงนี้หรือยัง ถึงยังคะ เกินเจ็ดสิบแล้วถึงชั้นสามหรือยัง ถึงแล้วแสดงว่า อ่ะ กบได้เกรดสามนั่นเองค่ะ ต่อมา แล้วถ้าเป็นควอไทล์ล่ะคะครู ด้วยความควอไทล์มันส่วนสี่ ถ้าเกิดครูต้องการให้มันเป็นส่วนร้อย ครูต้องคูณด้วยอะไรลูก คูณด้วยยี่สิบห้า แสดงว่าควอไทล์ที่หนึ่งอ่ะ มันมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่ยี่สิบห้า อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แสดงว่ายี่สิบห้า เกินยี่สิบยัง เกินแล้ว แสดงว่าหมูจะสอบได้เท่าไหร่คะ ได้เกรดอะไร เกรดสองนั่นเอง เพราะมันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เทียบเป็นอัตราส่วน ถ้าเกิดเขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์มา แล้วเขาให้หาค่าเดไซน์เงี้ย หนูเทียบเป็นส่วนร้อยได้เลย ก็คือก้อนนี้ก็จะเป็นเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดข้างล่างเดี๋ยวจะต่อกันในอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งอยากให้นักเรียนอ่ะกลับไปทำเองก่อน แล้วครูจะเฉลยในอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่เฉลยในคือภายในสัปดาห์หน้านะ หนูก็ต้องทำเองก่อน เป็นการฝึกตัวเองทบทวนตัวเองนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเนี่ยที่จะให้เป็นการบ้านเดี๋ยวจะตามไปนะคะ หลังจากดูคลิปการเรียนเสร็จนะคะ โอเค เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ